ขายคนนี้ก็ขายเยอะแยะเต็มไปหมดครับ กำไรต่อชิ้นก็น้อยครับอย่างที่ฟอกบอกครับเฉลี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ขายร้อยหนึ่งได้ สามถึงห้า บาทคำถามคือเมื่อไหร่คุณจะได้หลักแสนน่ะ ถูกไหมฮะ สิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องหา affiliate platform อื่นๆครับ คุณถ้าคุณและเป็นแพลตฟอร์มที่จ่ายจริงจ่ายตรงซื่อสัตย์ น่าเชื่อถือ นะและที่สำคัญครับค่าคอมมิชชั่นเยอะ ผมจะบอกว่าแพลตฟอร์มที่ฟอกทำอยู่เนี่ยที่ทำ affiliate เหมือนกันครับทุกคนครับไม่ต้องเปิดบิล ไม่ต้องลงทุนสต็อกสินค้า นะกำไรต่อชิ้นจากการขายสินค้าหนึ่งชิ้นนะครับสูงที่สุดนะครับ นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใครว่าเยอะบ้างฮะพิมพ์เยอะให้ฟอกหน่อยครับหมายความว่าขายร้อยหนึ่งเนี่ยเราจะได้สี่สิบบาทครับทุกคนครับถ้าแพลตฟอร์มอื่นได้ สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฟอกทำเนี่ย นะครับชิ้นหนึ่งเนี่ยนะครับมีไม่ต่ำกว่า ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะและปัจจุบันครับทุกคนครับฟอกทำตลาดกับแพลตฟอร์มนี้เนี่ยแล้วมีลูกค้าอยู่ประมาณเกือบสามสิบประเทศทั่วโลก นะเกือบสามสิบประเทศทั่วโลกโดยที่เราไม่เคยบินไปเลย ใครอยากได้แบบนี้เหมือนกัน พิมพ์เราลงมาในแชทให้ฟอกหน่อยขอดูคนอยากได้หน่อยครับ นะขอดูคนอยากได้หน่อย เพราะวันนี้ฟอกจัดสัมมนาขึ้นมาเนี่ยเพราะฟอกรู้สึกว่าอยากเปิดโอกาสให้กับคนไทยครับมีอาชีพครับมีรายได้และไม่ต้องลองผิดลองถูกครับ แล้วฟอกมีฟอกได้โอกาสนี้ไม่ใช่ว่าเราอยู่อยู่ๆเราหาเจอด้วยตัวเองนะครับฟอกได้โอกาสนี้เนี่ยจากพี่ชายของฟอกนะครับพี่ท่านนี้ชื่อว่าโค้ชหมี โค้ชหมีเนี่ยปัจจุบันเนี่ยนะครับเป็นคนที่ทำธุรกิจออนไลน์ประสบความสำเร็จมากๆสร้างยอดขายนะครับไปแล้วเป็นพันล้านทุกคนครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง เป็นคนที่นะครับทำธุรกิจออนไลน์มาเนี่ยนะฮะแล้วก็สามารถนะครับ ที่จะนะครับ สร้างเนื้อสร้างตัวได้นะครับแล้วก็ช่วยเหลือคนไทยเยอะมากให้มีอาชีพให้มีรายได้ฟอกเป็นหนึ่งในนั้นนะครับฟอกนี่ออกอายุน้อยล้านใช่ไหมโค้ชหมีเนี่ยอายุน้อยพันล้านเก่งกว่าฟอกหลายเท่ามากๆครับ ฟอกมีโอกาสคุยกับโค้ชหมีครับเมื่อนะครับไม่กี่วันที่ผ่านมาว่า พี่หมี คนไทยตอนนี้เนี่ยหลายคนต้องการโอกาสต้องการอาชีพต้องการธุรกิจที่ดีแต่ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าเขาจะหาเจอได้ยังไง พี่หมีว่าจะดีไหมถ้าวันนี้เราออกมาสอนว่าเราทำธุรกิจอะไร เราเลือกสินค้าแบบไหนเราใช้แพลตฟอร์มอะไร เพราะทุกวันนี้เราสร้างกำไรและสร้างเนื้อสร้างตัวเยอะมากครับเพราะอยากให้คนไทยหลายๆคนที่หาโอกาสเนี่ย ได้รับประสบการณ์ที่ดีได้รับความรู้ได้รับโอกาสที่ดีเหมือนที่ฟอกเคยได้รับจากพี่ พี่ว่าพี่ออกมาเปิดคอร์สสอนดีไหม โค้ชหมีบอกว่าไงรู้ไหมฮะเขาบอกโค้ชหมีบอกว่าได้ดิฟอกเอาดิพี่สอนได้ไม่มีปัญหาเลยแต่ ฟอกช่วยกรองคนที่สนใจจริงๆเนี่ยมาเรียนกับพี่ได้ไหม พี่อยากสอนคนที่ตั้งใจและอยากได้โอกาสจริงๆเท่านั้น เพราะฉะนั้นครับเพื่อนๆครับสำหรับคนที่ สนใจและต้องการโอกาสและต้องการแพลตฟอร์มที่ดีในการทำ Affiliate ฟังนะฮะคุณอยากได้สินค้าที่ขายได้กำไรเยอะๆ คู่แข่งน้อยๆและคุณอยากรู้ว่าหาสิ่งเหล่านี้ยังไงนะฟองมีคอร์สเรียนต่อเนื่องมาแจกนะครับคอร์สนี้ชื่อว่า Global Digital Millionaire นะคุณจะได้ไปเรียนกับ mentor ที่ฟองสอนฟองทำธุรกิจก็คือโค้ชหมี นะครับ ชั่วโมงครึ่งที่เราจะเรียนรู้วิธีการเลือกธุรกิจวิธีการเลือกสินค้าวิธีการเลือกสินค้า Affiliate มาทำการตลาดทั้งในไทยและต่างประเทศว่าทำยังไงใครคิดว่าตัวเองไปต่อให้ capture หน้าจอนี้ไว้ตอนนี้เลยครับ ใคร cap แล้วพิมพ์คำว่า cap แล้วลงมาในแชทให้ฟอกหน่อยครับ พิมพ์คำว่า cap แล้วลงมาในแชทให้ฟอกหน่อยครับและ รบกวนนะฮะช่วยส่งหน้าจอที่คุณ cap แล้วไปให้แอดมินที่ดูแลคุณด้วยเพื่อบอกเขาว่าคุณสนใจจริงๆถ้าไม่สนใจไม่ต้อง cap และไม่ต้องส่งฟังนะฮะไม่ต้อง cap และไม่ต้องส่ง ฟังนะฮะเอาเฉพาะคนที่สนใจจริงๆเท่านั้นตอนนี้เราขอคุยกับคนที่สนใจว่าฟอกอยากช่วยคนที่สนใจจริงๆนะครับเราจะไม่ต้องเสียเวลากันทั้งสองฝ่ายด้วยดีป่ะนะครับเนาะแล้วเดี๋ยวแอดมินจะแจ้งรอบการเรียนรู้ที่ใกล้ที่สุดให้โอเคไหมครับแล้วคุณจะได้นะครับทักษะเทคนิคที่ดีมากในการทำธุรกิจคุณลองเราลองนึกภาพตามนะถ้าเราสามารถมีสินค้า affiliate ที่ทำกำไรเยอะๆเนี่ยแล้วคู่แข่งน้อยๆเนี่ยแล้วคุณสามารถทำได้ทั้งในและต่างประเทศทั่วโลกเนี่ยมันจริงๆมันจะเป็นยังไง นะครับเพราะวันนี้เราได้เรียนรู้แนวทางในการทำเงินไปเยอะมากแล้วว่าจริงไหมนะครับโอเคนะและสำหรับคนที่ได้ไปต่อฟังนะฮะทุกคนครับในการที่คุณจะทำรูปทำคอนเทนต์ทำช่อง TikTok ทำอะไรก็ตามแต่เราต้องมีทักษะเรื่องออนไลน์ถูกปะสำหรับคนที่ไปต่อแล้วเรียนครบทั้งสองคอร์สเดี๋ยวในคอร์สหน้าครับ ฟอกรวบรวมคอร์สสอนเทคนิคการทำการตลาดออนไลน์มูลค่ากว่า แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทมาแจกให้ทุกคนฟรีเอาไหม นะใครเอาพิมพ์เอาหน่อยฮะเรื่องอะไรบ้างฮะไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อรูปภาพการตัดต่อวิดีโอนะครับการยิง ad บนแพลตฟอร์มต่างๆการสร้างตัวตนการสร้างเว็บไซต์การทำการตลาดบนไลน์เอางี้คุณไม่ต้องไปหาซื้อคอร์สเรียนข้างนอกนะ ฟอกรวบรวมมาให้จบแล้วครับแล้วคุณสามารถเรียนและทำได้เลยครับเพราะพอคุณมีแพลตฟอร์มที่ดีคุณมี partner คุณมีสินค้าที่ดีคุณต้องมีทักษะในการนำเสนอของที่คุณมีด้วยนะครับเดี๋ยวเรา include ให้เลยแต่คอร์สนี้จะแจกให้กับคนที่ได้ไปเรียนต่อในคอร์สหน้าโอเคไหมนะเพราะงั้นคุณต้องเก็บให้ครบพิสูจน์ว่าคุณมันพิสูจน์ว่าคุณตั้งใจนะครับวันนี้ได้ประโยชน์ไหมครับทุกคนครับไหนใครรู้สึกว่าตัวเองได้ประโยชน์นะครับพิมพ์คำว่าได้ประโยชน์ลงมาในแชทให้โค้ชหน่อยสินะพิมพ์คำว่าได้ประโยชน์ลงมาในโค้ชในแชทให้โค้ชหน่อย โค้ชแบ่งปันเต็มที่มากนะเพราะแบ่งปันเต็มที่มากนะครับวันนี้นะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ประโยชน์จริงๆนะครับอย่างน้อยวันนี้คุณมีอาชีพคุณมีแนวทางในการสร้างรายได้กลับไปถูกไหมหลายช่องทางมากๆและสำหรับใครที่นะครับได้ไปต่อนะนะครับยินดีด้วยนะครับนะสุดท้ายผมอยากจบด้วยคำคมนี้นะครับโอกาสเนี่ยทุกคนเชื่อไหมมันเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการ แต่มันเป็นคำที่แปลกมากนะครับเพราะโอกาสเนี่ยมันเป็นคำที่ไม่ใช่ทุกคนจะมองเห็นนะฮะเพราะถ้าทุกคนมองเห็นเนี่ยสิ่งสิ่งนั้นจะไม่เรียกว่าโอกาสนะครับวันนี้ดีใจมากๆนะที่หลายคนนะครับจัดเวลาเข้ามาเรียนรู้นะครับถือว่าเราเอาชนะตัวเองนะแต่เราจะได้ไปต่อหรือเปล่าขึ้นอยู่กับว่าเราเห็นโอกาสนี้จริงๆหรือเปล่านะสุดท้ายนี้ก็ คืนเวลานะครับให้กับสุดยอด เอ็ม ซี ของเราแล้วกันนะครับคุณมนนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลาสถัดไปนะครับสวัสดีครับ
ค่ะโอ้โหนะคะเรียกได้ว่าเป็นการแบ่งปันนะคะที่สุดยอดมากๆของโค้ชฟอกเลยนะคะวันนี้โค้ชฟอกแบบให้ทุกคนนะคะแบบเต็ม max จริงๆนะคะอยากให้เราเนี่ยเอาความรู้ตรงนี้นะคะไปต่อยอดนะคะแล้วก็พัฒนาตัวเองสร้างรายได้เนาะนะคะอยากให้เรานะคะพิมพ์ขอบคุณเข้ามาในช่องแชทแบบรัวๆเลยขอบคุณโค้ชฟอกนะคะจากใจจริงเลยนะท่านแบบให้ทุกคนคือให้จริงๆนั่นเองนะคะแล้วก็เมื่อสักครู่นี้นะคะใครที่เราแคปหน้าจอนะคะคลาสเรียนที่โค้ชฟอกแจกท่านนะคะเป็นคลาส จี ดี เอ็ม Global Digital Millionaire เนาะไปเรียนรู้นะคะแล้วก็ไปรับโอกาสดีๆนะคะของแพลตฟอร์มที่จะทำให้เราเนี่ยทำ Affiliate แล้วสามารถสร้าง Passive Income ได้จริงนั่นเองนะคะหากเราแคปแล้วนะคะให้ส่งนะคะรูปภาพที่เราแคปเนี่ยให้กับผู้ที่แนะนำเราเข้ามาฟังคลาสนี้นะคะเพื่อที่จะรับสิทธิ์ไปเข้าเรียนคลาส จี ดี เอ็ม ฟรีนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราเข้า จี ดี เอ็ม จบนะคะเดี๋ยวเราไปรับคอร์สออนไลน์นะคะมูลค่า แปดพันเก้าร้อย เนี่ยอีกหนึ่งคอร์สเลยเนาะนะคะก็วันนี้ทุกคนโชคดีมากจริงๆนะคะก็หวังว่าจะเจอกับทุกๆคนนะคะในทุกๆคอร์สเลยนะคะก็สำหรับคลาสนะคะโลกยุคใหม่ออนไลน์สองพันยี่สิบสี่ไม่เปิดบิลในวันนี้นะคะยังไงขอลาทุกคนไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ